สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพรนิภากระสังนะคะ วันนี้หนูก็จะมาแนะนำอีกฟังก์ชันดีๆ จากมือถือสมาร์ทโฟนนะคะ ที่เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดเวลาการใช้งานอีกด้วยนะคะ ฟังก์ชันนี้ก็คือฟังก์ชัน Quick Share ค่ะ เจ้าตัว Quick Share นะคะทำให้เราสามารถแชร์ไฟล์รูปภาพวิดีโอนะคะ หรือไฟล์งานต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลา อีกด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ อย่างเวลาเราไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะ ไปเที่ยวแบบว่าเป็นกลุ่มใหญ่ตัวเนี้ยค่ะ แล้วเรากับเพื่อนๆใช้มือถือสมาร์ทโฟนซัมซุงนะคะ เราใช้เครื่องใดเครื่องหนึ่งถ่ายรูปไปแล้วอะค่ะ เราอยากจะได้รูปนั้นที่เราถ่ายเราถูกใจอะเราอยากได้นะตอนนั้นเลย แต่แน่นอนค่ะ ในการเอารูปไปสร้างอัลบั้มในแอปพลิเคชันต่างๆ กว่าจะสร้างอัลบั้มกว่ารูปจะส่งไปเสร็จไหนเน็ตจะช้ากว่าเราจะได้รูปคือมันช้ามาก แถมเราได้รูปมาภาพแตกรายละเอียดภาพไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราเสียเวลาไปนั่งแต่งเพิ่มใช่ไหมคะซัมซุงก็เลยทำฟังก์ชันนี้ออกมาค่ะ เป็นฟังก์ชันดีๆเลยตัวนี้นะคะ ก็คือฟังก์ชัน Quick Share เราสามารถ ส่งรูปภาพวิดีโอไฟล์งานต่างๆนะคะ ไปอย่างรวดเร็วมากเลย หนูจะมาสาธิตให้ดูนะคะ ตัวนี้ เราเข้าไปที่แกลเลอรี่ภาพได้เลยค่ะ เราเข้าไปที่แกลเลอรี่ภาพแล้วเราไปเลือกภาพค่ะ ที่เราจะต้องการแชร์ เราชอบภาพนี้เนาะ เราก็กดแชร์ไปเลยค่ะ กดแชร์ไปเราจะเห็นคำว่าเมนู Quick Share นะคะ ตัวนี้เราก็กดเข้าไปได้เลย พอเรากดไปที่หน้านี้นะคะ หน้านี้มันจะขึ้นอุปกรณ์ที่เราจะต้องการแชร์ไปหรืออุปกรณ์ซัมซุงที่อยู่ใกล้ๆเรานะคะ เราสามารถจิ้มไป ที่ชื่ออุปกรณ์นั้นๆนะคะ ที่เราจะต้องการส่งรูปภาพวิดีโอหรือไฟล์ต่างๆ ไปได้เลย เราจิ้มไปปุ๊บกดส่งไปเราไปกดยอมรับอีกเครื่องหนึ่งนะคะ รอแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ เราก็จะได้รูปภาพวิดีโอหรือว่าไฟล์ต่างๆ ที่เราจะต้องการส่งไป ได้เลยนะคะ แถมตัวภาพอะค่ะไม่เสียรายละเอียดด้วยภาพคมชัดเหมือนต้นฉบับเลยค่ะ เท่านี้นะคะก็ได้รูปภาพวิดีโอหรือว่าไฟล์งานต่างๆ ที่เราจะต้องการในเวลาแค่แป๊บเดียว ประหยัดเวลาการใช้งานไปได้อีกนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันดีๆ ที่ Samsung ทำออกมานะคะ และแน่นอนค่ะฟังก์ชันนี้ค่ะ มีเฉพาะสมาร์ทโฟน Samsung เท่านั้นนะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ลองมาใช้กันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ